เด่นผูกแขนแล้วล่ะ เพิ่นพากันกินข้าว อันนั้นแม่ครัวอันนั้น แม่ครัวอยู่ศาลน่ะ เออ เออเออขึ้นมาเทิงพี่เด้อนะสาวเออติงขึ้นมาเทิงพี่ เออนะบ่ต้องห่วงหรอกเรื่องเบียร์นะ เออ เออ อยู่ อยู่น้ำปอกมีนะบ่ต้องย่านกิน ได้กิน
เปิดแล้วไม่ได้ยานะ โอ้ย เรื่องมันเลย
เออ จบคลิปตัวนี้เนาะ เพิ่นมาผูกแขนแล้วตอนนี้แหละเนาะพี่น้อง